วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ววาย tag team ครับ tag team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 
ฮาแทททูตอนอย่าให้แวนขึ้น
เฮ้ย yo what's up พี่แวน
อ้าวเอ้ยอะไรโอเค สวัสดีน้อง
เฮ้ยแต่งตัวเหมือนติงลี่เลยว่ะพี่
ติงลี่เหรอ
เออ
เฉพาะเซี่ยงไฮ้
พูดจีนได้ไหม
หมังสีโสซื่อเกเหล่าใกล้ไหลสีสีไหลปี้เอ๋งเอ๋ง
เอ๊ะ
อะไรของมึงเนี่ย
หยอก
กูเพื่อนเล่นมึงอะไม่หยอกกูเนี่ย
The four the four the four the five the five the five five the four four the four the four the five yes I like ตะเหลียวตะเหลียวเล่
ตัดมีปีเตอร์มาผสมด้วยจะมากินกุ้งไก่แล้วทำมาไก่กุ้งกิ่ง ออกไปจากร้านกูเลยไป
ผมนี่ยังชอบพี่เลยว่ะพี่แวน
อ้าว นี่ถ้าจะสักก็นั่งลงไปแต่ถ้าไม่สักประตูนู่นก็ออกไปเข้าใจป่ะ
นั่งเลยดีกว่า
นั่งเลย
เออ
เอานั่งดิ
นั่งดิอ่ะสบายสบาย
มาดิ
มา
ต้อง
เอาแขนมา
นี่ไง
สักอะไรเลย
สักเสือนี่ทางนี้
เสือตายแล้วเหรอ
มึงรู้ได้ไงวะ
มันหึงไงสิ
ไงไงไง ไอ้บ้ากูต้องสักมึงไม่ใช่มึงมานั่งวิจารณ์แขนจักรแลกู The four the four the four the
The four the four the four the five
ไปออกจากร้านกูไปเลยออกจากร้านกูไปเลยกูไม่มีเวลานะลูกค้ากูเยอะนะเนี่ยตกลงมึงสักวะเนี่ย
ผมไม่สัก
เอาไม่สักมึงเข้ามาทำไมเนี่ย
แต่เพื่อนผมจะสักกันดิ
เพื่อนสักมึงก็พาเพื่อนเข้ามาสิแล้วมึงเข้ามาก่อนทำไม
ก็เข้ามาดูไงพี่มีคิวหรือเปล่า
แล้วเพื่อนอ่ะเขาเคยสักหรือเปล่า
เพื่อนอ่ะมันไม่ได้สักแต่มันอยากสักแต่พ่อมันไม่ให้พ่อมันดุ
ใครวะ
ชื่อไอ้แฟรงก์เฟิร์ตลูกไอ้ลง
ลงไหนวะ
ไอ้ลงอ่ะไอ้ลงหมูหันน่ะ
พี่ไม่ค่อยตามพวกศิลปินตลกอะไรพวกนี้พี่
ไอ้คอย่นมกจกอ่ะ
มันก็เปลี่ยนฉายาแล้วอ่ะ
เป็นฉายาแล้ว
ไปพามันเข้ามาไป
แฟรงก์เฟิร์ต
พี่แวนสวัสดีครับ
นี่แฟรงก์เฟิร์ตลูกไอ้ลง
ครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ครับ
เออ
ไอ้นี่มันสักมาแล้วนี่ที่ไปสักห้าแถวจันหนูมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพราะว่าคิดมากครับคือตอนเย็นไม่ได้เล่นเกมเลยเพราะให้ออกกำลังกายเพราะว่าผมต้องไปเรียนรดแล้วเดี๋ยวผมไปเรียนรดแล้วร่างกายมันจะไม่ทันเพื่อนก็เลยต้องฟิตเนสครับ
อ๋อพี่ก็นึกว่าสักห้าแถวอะไรมา
ครับ
อ๋อไม่ใช่
พี่นุ้ยเป็นเพื่อนกับพ่อเหรอครับ
พี่แวน
พี่แวนไม่ใช่พี่นุ้ยพี่แวน
อ๋อพี่แวนเหรอครับพี่
ดูการแต่งตัวกูดิ
คือ
เฮียนุ้ยเฮียอะไรมาแต่งอย่างเงี้ย
<laughs>
พี่แวน
ครับ
สักแล้วพ่อไม่ว่าเหรอ
ไม่ให้เขาเห็นครับ
สักตรงไหนส่วนไหนอะไรก็บอกนะ
ครับ
แล้วก็โทรบอกพ่อยัง
ช่วงหลังๆนี้พ่อเขาไม่ค่อยได้มายุ่งกับผมแล้วครับเขาอยู่บ้านเขานอนอย่างเดียวเลยเห็นเขาบอกว่าเจ็บหัวเจ็บหัวตอนเวลามาถ่ายรายการเขาโดนตบ
ออกก็ใช้หัวคิดมุก
ไม่ใช่หรอกครับโดนพวกพี่ตบครับเขาบอก
อันนี้พี่ไม่รู้เพราะพี่ทำงานไม่เคยดูตลกเองจะสักลายอะไร
หัวกะโหลกครับ
หัวกะโหลก
ครับ
กะโหลกใคร
ลำไยกะโหลกครับ
ไอ้นี่ตลกติดพ่อ
ชอบหยอกพี่เออไอ้นี่น่ารัก
หยอกหยอกครับหยอกครับหยอกครับพี่
ได้
ครับ
มานั่งนี่มา
ผมอยากเป็นตลกด้วยครับแต่ว่าเรียนตอนนี้เรียนก่อนครับ
พี่ไม่ค่อยได้ดูหรอกตลกพี่ทำงานอย่างเดียว
ครับ ครับ
วันทำงานอย่างเดียวเลยเอาตรงนี้เลยเหรอ
ครับ
โอ้ไปเรียนรอดอมาใช่ไหม
ฮะ
ออกกำลังกายกล้ามขึ้นเลย
พี่ลองจับดู เห็นไหม
แข็ง
ต่อยท้อง
ฮะ
ต่อยท้อง
ตรงนี้เลยนะเปิดเสื้อขึ้นหน่อย อุ้ย1 2 3เฮ้ยแข็งแรงว่ะ ท้องไม่สะเทือนเลยอ่ะ
พี่ตบผมทำไมครับ พี่ตบผมทำไม
แม่ก็ชอบอามชอบหยอกอย่างนี้แหละแฟรงก์เฟิร์ต
มาเอาตรงนี้นะ เดี๋ยวพับแขนนิดนึงลูก
นี่ได้เลย
ทำ อะไร ไอ้เหี้ยอยู่ๆมากระทุ้งท้องกูอะ
นี่ไอ้เฟิร์สเพื่อนผมพี่
บ้าพลัง
ระวังนะเดี๋ยวมันไปฟ้องพ่อมันนะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ได้เก่งตดแทบแตกไอ้สัส
เดี๋ยวมันไปฟ้องลุง
ไม่ พี่ตดแทบแตกนะแต่โบท็อกกูแทบปิ้น
ก็อย่ามาทำอะไรให้พี่ตกใจสิเอาหมึกแบบล้างออกหรือล้างไม่ออก
เอาแบบล้างออกได้เผื่อพ่อเจอมาผมจะได้ลบออกครับ
ได้เฮ้ยก็สักถาวรไปเลย
ได้ครับได้ครับแล้วแต่พี่เลยครับเจ็บไหมครับพี่
ไม่เจ็บนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวขึ้นโครงก่อน ขึ้นโครง
อุ้ยพี่มือเบานะครับ
ฮะ
พี่มือเบาเนี่ย
เบาที่อะไรเข็มยังไม่ลงเนื้อเลย แค่เหยียบตรงนี้ เดี๋ยวสิขึ้นโครงนิดนึง นี่ลงแล้วนะ
ไม่ค่อยรู้สึกเลยครับสบายมาก
ลงแล้วเดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว
เมื่อกี้มีเจ็บจริงนิด
ขึ้นหัวก่อนขึ้นหัวก่อนขึ้นหัว
พี่สักจริงสัก
เจ็บไปแล้วนี่ไม่โอ้โหนี่เล่นกล้ามเยอะจนไม่รู้สึกเลยนี่เข็มลงไปตั้งนานแล้ว
เฮ้ยมันเข็มจริงหรือเปล่าเดี๋ยวครับ
นี่จริงนี่
เข็มจริง
เล่นพี่จะสักทำไมแล้ว
เดี๋ยวกูเคลียร์ก่อนครับเพราะไอ้เหี้ยมึงสักเล่นๆแต่ว่ามันอยู่กับกูตลอดชีวิตนะไอ้เหี้ย
อันนี้ขึ้นโครงให้
ขึ้นโครง
ลบออกพ่อมึงเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ออกเลย
เฮ้ยขึ้นโครง
มึงอย่าเล่นไอ้สัตว์
เปิดขึ้นโครงนะ
ขึ้นโครงอยู่
โครง
ไม่จะโครงเหี้ยอะไรกูไม่เอา ลองลบให้กูดูก่อนชิบหาย
นี่ไง
อ๋อไอ้เหี้ย
อย่าไปหยอกมันดิพี่
อย่าลืมนี่มันจะอยู่กับกูตลอดชีวิตนะไอ้เหี้ย
นี่พี่แวนนี่พี่แวน
แวนเวิร์นเหี้ยอะไรไม่สนหรอก
ใจเย็นๆดิ
5 ปี 10 ปีรายการแม่งเลิกแล้วแต่ไอ้นี่แม่งไม่เลิก
เดี๋ยวไปไรถ้ามันหมึกจริงๆติดจริงๆเอาฝาเบียร์ขูดออกได้ เดี๋ยวพี่ทำให้
เหรอ
มา ลองดูก่อนเราก็ลงมุมนี้เลยนะเอาหัวใหญ่เลยป่ะ
ครับครับครับ
โอเคเอาเดี๋ยวดูมา
ลองดู
เดี๋ยวดูนะอ่ะเงี้ยเงี้ยเงี้ยอย่างเงี้ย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 
ออกนะ
ออกดิออกไหม
เอา
ไม่ต้องห่วงเลยลายเส้นจะสวยมาก
ครับ
เพราะว่าพี่เป็นคนใจเย็นมาก
ครับ
พี่นั่งสมาธิตลอดสมัยก่อนพี่ถ้ามาเล่นนู่นนี่นั่นแย่พี่อย่างเงี้ยพี่ไล่ออกจากร้านไปแล้วโมโหเผลอๆโดนตบด้วย ขึ้นหัวก่อน
ครับเฮ้ยมือพี่นิ่มนะเหมือนพี่เป็นคนใจเย็นนะพี่
เอาหนุ่มจะชักแขนออกสิ
เข้าเรื่อง
เดี๋ยวมันไม่คม
เหมือนพี่เป็นคนใจเย็นนะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไอ้แวน ไอ้แวน ทำอะไรอ่ะ
ก็สักให้ลูกค้าอยู่นี่ไง
แหมสักนะขยันจังนะแล้วเมื่อไหร่จะมาซักผ้า
งานยังไม่เสร็จตรงนี้เธอไปซักก่อนไปนะซักไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปตากให้ไป
ไม่แกน่ะต้องไปซัก
จะมาเสียงดังทำไมเนี่ยเห็นลูกค้าเขาไหม
ลูกค้าแกไม่ใช่ลูกค้าฉัน
เฮ้ยงานใครงานมันไปเร็วๆครับไปทำงานก่อนเจอจ้าอะไร
รอแกไปซักอะไร
ก็เดี๋ยวที่เดี๋ยวไปนี่งานผมนะคุณต้องให้เกียรติผมหน่อยที่งานคุณนะแขกเรียกดึกๆดื่นๆผมยังไม่ว่าอะไรคุณเลยนะ เมื่อคืนก็เหมือนกันนะบอกขอค้างด้วยผมบอกเฮ้ยที่นี่ค้างไม่ได้ไม่มีผ้าห่ม
เมียพี่น่าสนใจเหมือนกันนะเมียพี่น่าสนใจเหมือนกันนะ ดึกดึกดึกที่สองที่ต่างก็ได้เหรอครับ
ไม่ใช่นี่ก็รับสอนหนังสือ
อ๋อ
มีเด็กมาติวมาอะไรอย่างนี้
รีบซักแล้วก็รีบไปซักด้วยเร็วๆนะ
นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมาขึ้นเสียงเงี้ยพี่ขึ้นเข่าไปแล้วนะแต่นี่พี่นั่งสมาธิบ่อยไง
ถ้าเป็นสมัยก่อนมองหน้าพี่นี่คือโดนเลย
โดนแล้วโดนแล้วหันมาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยก็พี่ก็โบ
ตบเลยเหรอ
ยังไม่ตบยังไม่ตบ
เมื่อกี้ตกใจ
ตกใจ พี่รู้
เพราะผมก็เล่นกับพี่เนี่ยผมพร้อมจะโดนเล่นตลอดเวลา
แต่ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนนี่พี่ยังไม่ได้แล้ว
ยังไม่ได้
แต่เมื่อกี้ยังได้
เก็บอารมณ์ไม่อยู่
โอ้ใจเย็นขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ถ้ามายืนเต้น โป๊ะแต่ตอนนี้พี่ก็ใช้สมาธิ
ไม่ใช่แบบ
ต่อให้เสร็จต่อให้เสร็จจะได้โค้งไปก่อน
อ๋อถ้าสมัยก่อนมาก้าวร้าวมาอำอะไรก็คือโดนเลย
โดน
บอกเว้ย เมื่อไรสิแล้วเนี่ยจานมาท่านในล่างอยู่
เฮ้ย พูดสำเนียงภาคกลางก็ได้ทำไมต้อง
คุณแวนคะเมื่อไหร่จะล้างจานหนอนมันขึ้นแล้วค่ะ
ก็บอกเดี๋ยวไปไงมันยังทำงานคาอยู่เข้าใจไหมเนี่ย
สักขยันจังทำไมไม่ขยันล้างจานบ้าง
ขยันล้างจานอะไรมันใช่หน้าที่กูไหมเล่า
มันใช่
พูดทีเดียวก็น่าจะรู้แล้วนะให้เกียรติกันบ้างที่ลูกค้าอยู่มึงก็รู้ใช่ไหมน้ำหนักมือกูเป็นยังไงฮะ
เขาไม่รู้หรอกครับผมว่ารู้ครับ
ไปล้างให้เสร็จไปล้างให้เสร็จ
แกนั่นแหละต้องไปล้าง
แค่ล้างจานนี้ไม่ได้เหรอก็เอาวางไว้ก่อนถ้าไม่ล้างก็วางไว้ก่อนอย่าว่าแต่ล้างจานเลยเดี๋ยวตามไปล้างหม้อให้ด้วย
พี่แบนเอางี้พี่สักต่อไปเดี๋ยวผมล้างหม้อแทนพี่เอง
เฮ้ย บ้านใครบ้านมันใครกินก็ต้องล้างเองดูนะดูแล้วฟังชัดๆนะอยากโดนอย่างนี้เหรอ เมื่อกี้แป๊กนะดอกเมื่อกี้แป๊กนะ ดอกเมื่อกี้แป๊กนะ
ไม่ต้องหน้าทำไม
เฮ้ยนี่มึงผลักอะไรกูฮะมึงกล้าทำอย่างนี้กับกูเหรอ
ไหมอ่ะ
เฮ้ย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  อย่าระแวงมันแค่มาวูบวาบวูบวาบมองไปมองมาเนี่ยเล่นไม่สุดแล้วเนี่ยเล่นไม่สุดแล้วเนี่ย
เรื่องมันจบที่กู
หัวนะเว้ยหัวนะเว้ยให้เกียรติกันบ้างให้เกียรติกันบ้าง
พี่ผู้หญิงให้เกียรติเขาหน่อยครับพี่
ไปล้าง ไปล้าง
ทำไมฉันต้องให้เกียรติแกด้วย
ไปล้างไหมมึงจะไปไหม
ไปไม่ไป
มึงไม่เข้าใจกูใช่ไหม มึงไม่เข้าใจนะอารมณ์เนี้ยมันขึ้นมาปี๊ดเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เข้าใจ
อารมณ์มันปี๊ด
เล่นจนกูไม่รู้ว่ากูต้องรับหรือกูต้องเก่งต้องรอ
สอน
หรือว่าต้องพะวงต้องอะไรกูสอนกับเมียอยู่ใช่ไหมครับพี่ครับ
ไปล้าง
ไม่ไป
กูบอกให้ไป
ไม่ไป
ให้ไป
พอแล้ว
พอยังไม่พอไอ้ยัง ไอ้พีก่อนนี้ก่อนกูจะไปไม่ไป
ไม่ไป
มึงฟังเลย
ผมต้องเล่นเมีย
ดูนี่มึงดู ดูมึงดู
เอา โอ้ย พอ ไม่ต้องล้างแล้ว
ให้มันไปล้าง
กูล้างเองไอ้สัส
อ๋อ กว่าจะสักเสร็จแฟรงก์เฟิร์ตคงต้องไปเติมโบอีกเยอะเลยมั้งคะเนี่ย
ตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วาย tag team ครับ tag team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 
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี